สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะครับเป็นพระผงพิมพ์พระพุทธสมัยเชียงแสนนะครับผมบ้างก็ว่าเป็นสมัยทวาราวดีนะครับผมก็เอาศิลปะมาประทับไว้ ในพระพิมพ์รุ่นนี้นะครับผมรูปทรงก็อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับด้านหลังเรียบ เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ สีเหลืองบ้างสีน้ำตาลอ่อนบ้างนะครับผมนานๆครั้งก็จะมีพบว่ามีเนื้อว่านที่เป็นสีน้ำตาลเข้มก็มีนะครับผม ท่านพระอาจารย์ฝั้นปลุกเสกแล้วก็แจกประมาณปีพ.ศ. 2519 แล้วก็มีอยู่ในทำเนียบวัตถุมงคล ของพระอาจารย์ฝั้นด้วยนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ สำหรับพระผงนะครับผม เป็น ตามทำเนียบนะครับผมก็จะบอกว่าเป็นพระผงพิมพ์พระพุทธสมัยเชียงแสนนะครับผมแต่ว่าพุทธศิลปะจริงๆแล้วนะครับจะออกแนวเป็น คล้ายๆกับ พระพุทธรูปทางอินโดนีเซียนะครับผม นะฮะที่ประดิษฐานอยู่ที่บุโรพุทโธนะครับผมหรือว่าตรงกับในสมัยของทางเราก็คือเป็นศิลปะแบบทวาราวดีนะครับผมแต่ว่าเราก็จะอ้างอิงตามทำเนียบรุ่นวัตถุมงคลของพระอาจารย์ฝั้นนะครับผมว่าเป็นพระผงพิมพ์ พุทธสมัยเชียงแสนนะครับ สำหรับองค์นี้ก็มีความหนาอยู่พอสมควรนะครับผม นะฮะ มีความ หนาปึ๊กอยู่พอสมควรเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อ แบบนิยมเลยนะครับผม นี่ฮะ จะเป็นเนื้อสีน้ำตาลอ่อนนะครับหรือว่าสีเหลืองอ่อนหรือสีขาวอมเหลืองก็มีนะครับ อย่างที่กราบเรียนไปแล้ว ที่พบว่าเป็นเนื้อว่านสีน้ำตาลเลยก็มีนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นรูปพระพุทธในปางสมาธินะครับผมนั่งอยู่เหนือรัตนบัลลังก์ดอกบัวหงายนะครับอันนี้จะเป็น พิมพ์หนึ่งที่มีอยู่ในทำเนียบและค่อนข้างที่จะหายากนะครับนานๆจะพบเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าเทียบกับใน ทำเนียบแล้วจะเห็นได้ว่าองค์ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่ถือได้ว่า ติดพิมพ์ชัดแล้วนะครับบางทีเห็นส่วนพระพักตร์อาจจะเป็น ติด เบอร์เป็นบางส่วนนะครับผมในทำเนียบเองก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับนี่ฮะก็ถือว่าเป็นพระผง ของหลวงปู่ ที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะนานๆถึงจะพบเจอสักครั้งหนึ่งนะครับ ใครมีไว้ก็ค่อนข้างที่จะเก็บเงียบไปเลยนะครับผมเพราะว่าปริมาณการจัดสร้างเพื่อนำมาแจกนี่ก็ไม่ได้มีมากมายอะไรนะครับผมทาง10จังหวัดอุดรธานีนะครับผมทำการจัดสร้างถวายไว้เมื่อปีพ.ศ. 2519 นะครับเมื่อพบเจออีกครั้งหนึ่งก็ ผมเองโอบ้านสวนก็ต้องรีบนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไว้พิจารณาประกอบกับที่มีอยู่แล้วใน ทำเนียบวัตถุมงคลของหลวงปู่ฝั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นของจริงว่าอ๋อประมาณแบบนี้นี่เองนะครับ ราคาเช่าหาในท้องตลาดนี่นะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณหลักพันกลางๆนะครับผมจนถึง ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้สูงไปกว่านี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นพระที่เรียกได้ว่านานๆเราจะพบเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ฮะมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณาร่วมกันเพื่อเป็นการศึกษา เพื่อเป็นประกอบกับการสะสมนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ